สบายด
สบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อยเด้อ หลังจากสาวหน่อยบ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อเนาะ ทำอิฐว่าสิไปบ้านอาริตาเนี่ยเนาะทุกคนตั้งแต่วันที่ห้าที่หกเดือนมื้ออีกแล้วเนาะทุกคน เป็นวันที่สิบอาริตาว่าบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวก็ได้แล้วแต่สะดวกเพราะว่าอาริตาเพิ่นสิอยู่จนเบิดเดือนนี่เนาะทุกคนสาวหน่อยว่าสิขึ้นไปหาเพิ่นวันที่สิบนี่แหละเพราะว่าสาวหน่อยบ่ได้ไปญ้อนคาวันเกิดหมู่มื้อแลงนี่เนาะเพราะว่าสิไปวันเกิดหมู่ก็เลยเลื่อน
หนูได้
เลื่อนไปบ้านอาริตาวันที่สิบเนาะทุกคน หลายคนแล้วก็ เอฟ ซี ว่า <laughs> สาวหน่อยคือบ่ไปถ่ายคลิปกับอาริตาเนาะสิไปอยู่แต่ว่ายังท่ามื้ออยู่เนาะเพราะว่าท่าวันเกิดหมู่แล้วเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด
ตัดกล้วย
อันนั้นขนมมุกเนาะทุกคนอยู่บ้านคิดอยากอีพ่อเราอยากกินขนมมุกค่ะเด้ขนมที่ว่าขนมแหนบเขาเจ้าเอิ้น
ตัดแบบ อืม
เฮาสิมาตัดใบตองหลังบ้านเนาะทุกคนไป
ฮะไปตัดกล้วย
มื้อนี้แดดเบิดมื้อแต่ว่าถือเบิ่งถารามถือเป็นอยู่บ่
เบรนนะคะ
เฮาสิตัดถึงอยู่บ่เหอ เฮ็ดขนมแหนบ
เออ
เอาถือให้ข้อยบ่ถือจั่งซี้เออมาพี่ไม่ต้องเฮาก็อยู่หลังบ้านเองเนาะทุกคนมา
ตัดอีกนะคะทุกคน
ใบตองของเราเองค่ะ
หลับแล้ว
บ่บ่ได้รับจับสินี่เห็นข้อยอยู่บ่
โอเค
<laughs> เฮ็ดขนมแหนมกินเนาะมื้อนี้พี่น้องเราบ่ได้ไปทางใดจ้าใบตองมันงามเนาะมันอยากแตก
เด็กๆไม่
จะแล้วเราจะเก็บสิหยังวะพี่อย่าเหยียบใบตองเด้อ
อ๋อ
โอ้ยกกนี่แฮ่ง
ยังสูง
บ่มันเป็นแบบมันมันแตกหั้นนะ
อืม
พี่ยาวพี่อีก
ทุกคนมันหลายเกินนะคะทุกคน
ถ้าตัดบาทเดียวเราจะเก็บเอา
ว่าหลายเกินนี่ตัดอดบอ่านหานอยู่ด้วยจ้ะ
มันน้อยมันใบน้อยมันบ่งามตัดทิ้งดิมา
รับ
ไปเอามีของกอไปเอาของกอกับอีแม่ไปของกอละกองลงเราจึงตัดไอ้มันสูงโพดมันตัดบ่ถึงเนาะพี่น้องเขาเจ้าสิเฮ็ดเอาแป้งอันแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าแต่ว่าซะหน่อยเอาเป็นตาเขียด เป็นตาเขียดเนาะทุกคนเอามาหมกเอาเราสิแช่ก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวซะหน่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะกับเอื้อยแต่ว่าก่อนอื่นเราก็สิมาตัดใบตองก่อนจ้า มันสูงก็ต้องใส่อันนั้นกองลงมันจึงสิเอาได้อันนี้เป็นส่วนหลังบ้านนี้ทุกคนน้ำแกงที่ว่าน้ำถ่วมมันก็ลงเบิดได้เนาะเรียบร้อยลงบุกเบิดได้จ้าพกขนาดดังบ้านพี่ยุ่น
อะโก้ย
ของกอตัวใหญ่ตัวสูงๆบ่มีสมอเอาตัวยาวเอาตัวไม้เอาตัวเป็นไม้เออเอาตัวนี้ก็ได้เอามาซะอันนี้เอาไผ่ไปตัดออกนี่กกแค่เลยนี่
โก๊กอ่ะโก๊กบักสุกี้อ่ะ
เดี๋ยวซะหน่อยขออนุญาตก็ตัดไปตองก็เด้อพี่น้อง
วะ
เอาแล้วจะมาหมุนเข้าไปนี่เบ้อพี่ลำมาพี่
จิมี่สิงคโปร์
หลังบ้านก็หกหกพี่น้องอย่าไปตัดที่เดียวมันเสียนั่นมีดสิว่าเขาฮะอู้ใบกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยดำเลยนี่เคยได้กินแต่สองวีนะทุกคนเป็นเป็นเป็นกล้วยสีดำเป็นกล้วยงา
ฮะเด็กกล้วยกล้วยอาหารกล้วยอาหารคน
พี่ว่าพี่กกพี่ นี่ตัดได้ดิเนาะ
โอ้ยกล้วยน้ำ
มันสุดเด้อดินี่เนาะตัดออกก็ได้เนาะ
อืม
แม่ตัดบ่ปีกล้วยตัวนี้บ่ตัดก็ได้บ่โอ้มันบ่ตัดก็ได้เนาะเป็นกล้วยมาทุกคนบัดนี้
น้ำ
หลังจากเขาตัดใบตองแล้วเราจะมาปาดออกบัดนี้เอาใบมันออกเอาแตะก้านมันโอ้เอาแต่ใบมันเอาก้านมันถิ่มเนาะเฮ็ดขนมแหนบจ้า
อื มใบตองงามด้วย
ใบตองบ่อยากงามปานใดเนาะพี่น้อง
อืม
เส
อืม
ออกออกออกเบิ่งไปแม่จุกกะลุย
มาก็สะพาน
ให้ยืดออกไป
อะโก้ย
ปวดจะเป็นลายสื่อเบิ่ง
อะโก้ย อีบายุนตายแล้วดิ
ออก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 อย่างนี้เบิ่งไปเสือเฮาดินน้ำเพิ่นนะเบิ่งออกแม่เบิ่งออกอยู่นี่ออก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 
<laughs> โย่
เสยเบิ่งดิความอึงออกไปแม่โอ้ยมากับพ่อมา
<laughs>
อ่ะไม่ต้องอยากอยากมันอยากบ่งามปานใด
แม่น
มันแตกเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดขนมมกกินนะพี่น้อง
เออ เออนั่งเอายังไข่
เออจะก็นั่งเอาหอนได้หอนได้ป๊าดจะเป็นหอน
หอดที่หอดคาง
เออสิเมื่อกับบัดนึง ใบตองไม่อยากสวยเท่าไหร่ค่ะ
ดู
แต่ก็ได้อยู่เนาะพี่น้องหลังจากเราตัดใบตองแล้วเราสิมาจี
จี
เดี๋ยวขอจีก่อนขอจังจะจะจังเสร็จ
ตรงว่า
เฮ็ดขนมแหนบหรือว่าขนมหมกนะคะ อู้สีหอย เราจังสิเอาไป อ่าค้างไฟอ่ะเนาะพี่น้องเพราะว่า มันแดดบดนะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ เราตัดใบตองแบบนี้ เสร็จจะใช้มันขาเลือเสร็จดีๆ
อืม
หรือเอาว่าฝ่าเสร็จก็ได้มันยังสิไปค้างไฟค้างไฟเดี๋ยวจังมาเสร็จ
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นอีเมลเราเอาแล้วเฮ็ดแล้วแล้วบ่อันนั้น
ทำไม
แล้วค้างฉีดแล้วแล้วบ่
ยัง
จะนอนจังไปค้างจีกแล้วก่อน เขาจีกเนาะหลังจากเขาไหลใบตองมาแล้วเขาโอ้เสียดายดิ นี่
ที่หลายไปตอนนอกปลูกง่ายๆนะคะ
เขาก็สิมาตัดตัวนี้พี่น้อง
ปลูกบางอย่างบางอย่างกวดก็ได้ กวดเต็ม
เขาตัดหลังจากเขาตัดให้มันเป็นทรงเป็นหยังเขาตัดเอาเดียมมันออกสิก่อน นี่ที่ร้อนก็สิงามเวลาฮ้อนก็สิงามเนาะทุกคน
มันก็เป็น
เขาตัดแล้วเขาจังสิเอาไปค้างไฟเนาะ เวลาเขาห่อขนมใบตองมันจังจะบ่แตก
โอ้ นี่ มันแตกแล้วค่ะ นี่ปะเกะ
เออปลามันจะสิไปบายมันสิแตก
แล้วมัน
บัดอันนี้ค้างเขาจังเสร็จ
เดี๋ยวอะไรนะ
มื้อนึงนี่แดดแห้งๆนะมื้อนึงนี่ผู้ที่แบบมืดฝนมา
อ่ะซะหน่อย
โอเค ไปเดี๋ยวเราตัดใบตองเดี๋ยวเราจะถามไปเบิ่งตอน กระเป๋าแล้วขูดบักพร้าวอีสังเนาะ ถ้าเบิ่งตอนเราห่อหยังเนาะพี่น้อง บ่ได้กินดนนะขนมอันนี้
อืม ชอบจะได้กินเนาะ
เฮ็ดล่าสุดก็โดนโดนเนาะพี่น้อง
ตอนตอนนั้นได้กินอยู่ทีหนึ่ง
เฮ็ดแต่โดนน่ะตอนนั้นตอนเฮ็ดคลิปทำอิฐพู้นเป็นคลิปเป็นคลิปแรกที่เปิดแล้วก็เป็นคลิปที่สองของการเฮ็ด YouTube เนาะเฮ็ด สาวน้อยเฮ็ดขนมอันนี้แหละเนาะพี่น้องขนมแหนบนี่แหละ หลังจากเราตัดใบตองแล้วเราก็สิมาค้างไฟเอาไหมอ่ะ เราจะสิมาเสร็จเนาะพี่น้อง
จะระบายนะคะ
เก็บมาหลายๆเก็บมาปรุงมาพี่ อันนี้ก็เป็นย่างซีนอีเมลละย่างซีน ซีนหมูไว้กินเนาะพี่น้อง เก็บซีนหมูไว้ ว้าวต้มหน่อไม้จ้า อันนี้หน่อไม้เคียนเนาะเฮ็ดหน่อไม้เผาเฮาสิเฮ็ดเอาไว้แกง ตัวเดียวหั่นเอากระซามาใส่ไปเอากระซามาใส่
เอาเลยเอาตั้งใจ
เวลาเราห่อขนมมันจังบ่เฮ็ดให้ขนมแตกเนาะพี่น้องเพราะว่าที่จริงเราต้องเอาไปตากแดดแต่ว่าแดดมันบ่มีมื้อนี้แดดมันเบิดละ โอเค เอาจะเฮ็ดเบิ่งจะเฮ็ดเป็นบ่
อืม
นี่เขามันเป็นจังซี่แม่นมันได้เด้อนี่เด้อให้มันถ่วงสิ
เป็นเป็นสีเขียว
เออจะกระปิ้นเบื้องสิเด้จะเห็นหอยมันบ่ นี่ เออเอา เฮ็ดเบิ่งกงใบกระซะ เออคนซอยเฮานี่ นี่ทุกคน อันนี้เป็นเขาหัวงอก นี่ใจบักพร้าวเฮาเฮาสิเอาอันนี้เฮาไปขัว เดี๋ยวเฮา มุกไปตองก่อนเนาะพี่น้องให้มันอ่อนก่อน ตัวนี้ก็สิผสมแป้งจ้า อิหยังไงนี่ หัวกระดูก อย่างสีกินเนาะพี่น้องอย่างสีหมู ผสมกันบ่บ่ได้เอาข้าวสาคูใช่บ่
อืม
ถ้ามิดซะหน่อยบอกว่าสิเอาข้าวสาคูเอาข้าวแต่ว่ายังตาเขียดเนาะพี่น้องบ่ได้เอาซ้ำ เอาเป็นแป้งข้าวเจ้าก็ข้าวเหนียวว่าเพิ่นหรือเปล่า
เดี๋ยวสมมุติหลายมันคือ ตากแดดเอาเขาบ่
อืม
มันบ่มีแดด
เอา
เอาเบิดเดี๋ยวเนาะ
ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวใช้เบิดโลดเฮ็ดเบิดโลด
หิวขนมเนี่ย ร่วมไข่หิวขนมเนี่ย
มันสิบ่ลายบ่ล่ะ ได้เลยเอ้ยฝะ
ตัวนี้เขาอีก
เดี๋ยวมันน่ะ มันยังเฮ็ดเป็นด้นจังหน่อย
จาก อ่านเอาติ
อืม
เด้แป้งข้าวเจ้าตัวนี้
เอาครึ่งหนึ่งมันแข็งเสียดาย
ตอนแป้งข้าวเหนียวเออเออข้าวเจ้าใส่หน่อยนึง ใส่ครึ่งนึงเพราะว่าตอนเขาใส่ถุงหนึ่งเลยดิ
อืม
มาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้หลังจากเฮา มุกใบตองแล้วนะ เอาสิมาขัวใจมันเนาะพี่น้อง มันบังเลย เขาเขี่ยน้ำตาลให้ออกมันเป็นเดืองๆสีก่อนเลยพี่น้อง แล้วก็จะเอาข้าวอ่อนลงไปขัวเลยจ้าอันนี้เป็นใจมันเด้อพี่น้อง ขนมมุกใจมะพร้าวค่ะอุ้ยสีสวยมาก ไม่ได้ยากค่ะทุกคนเฮ็ดขนมมัน ขัวให้มันหอมจนมันเดืองพุ่นแหละสีออกเหลือง แล้วก็เฮ็ดน้ำตาลมันบานแล้วเอาเกลือใส่นิดนึงนะพี่น้อง ผัดจนมันมะพร้าวเหลืองพุ่นแหละ เดี๋ยวเราสีกัน อย่างสีเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีแดด น่ากินมากค่ะ เฮ็ดขนมมุก
ข้าวจีดาน้องทุกคน
นี่ ใบตองเขาก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นแป้งเฮาอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเอาผสมขันเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมาห่อกันเดี๋ยวถาแต่ใจใจขวใจมันสุกแล้วเราจะสิมาห่อขนมเนาะพี่น้องถาเบิ่งตอนเราห่อเด้อบัดนี้เมื่อยบ่
เมื่อแห้งเลย
เอาเยอะแทนแทนแทนตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะอันนี้แป้งเฮาก็เรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นใจเฮาเนาะพี่น้องใจขนมขนมแหนมที่เฮาสิเฮ็ดเนาะอืมหอมมากค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนเด้อพี่น้องอืมจะมาแซ่บ
ย่ำไปบักพริกก็ได้
โอ้โหรับสิเฮ็ดฉันบ่นั่งนี่ให้อาเปานั่งนี่ซะอย่าไปนั่งเบื้องพุ่นโอเคมาเฮาสิมาห่อขั้นตอนทำอิฐห่อจะได้ว่าลืมนะสิเนาะ
ถ้าน้ำมันจะไปตอง
ทาน้ำมันก่อนบ่
อันนั้นไม่ก้านกล้วยใส่ปั้นเป้งคุณพี่
ปัดให้นิดดิลืมด่ะบ่ได้เฮ็ดถึงนะ
อืม
ปูป้าแม่ใส่อะไรตัวหนึ่งเออ
นี่
<laughs>
เห็นอยู่บ่
โอเค
มาเออจะเอาใจใส่ค่ะจะปัดจะกระโปรงมันนี่ก็ได้
ใส่น้อยเดียว
เฮ็ดแบบนั้น
มา
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดสิตะวะ
อืม
นี่เนาะพี่น้องข่อยลืมเว้ยปะ
ไปเอาอันนั้นมาให้แหน่ฮะ
ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
ไปเอาจานมาให้ไว้สิปาด
นี่อันนี้มันใหญ่พุ่นเฮาก็ตัดออกเฮาสิยากอิหยังเนาะพี่น้อง
ไปเอาจานมาให้ป้านะ
ไปเอาจานมาให้ปะได้ยินอยู่บ่นี่นี่พี่น้องพอเฮ็ดเป็นอยู่ <laughs> ได้อยู่เนาะแต่ว่าให้ก้อนใหญ่กว่าอีกหน่อยหนึ่งก็ได้หรือเปล่า
อืม
โอ้ปรุงแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามาก้อนที่สองบัดนี้ก้อนที่สองค่ะใส่มือจุ่มน้ำมันหมูสิ
เอาเท่าหนึ่งเนาะ
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
มาเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดเจ้าหันบ่ต้องมุนเอ้า
บ่เฮ็ดจะเฮ็ดบ่เป็นจะท่าเบิ่ง
ถาเบิ่งอย่างเดียวเด้เว้ย
มันเฮ็ดยากเลยถ้าดำบ่ได้เฮ็ดง่ายเด้นี่
ข้อยเฮ็ดเป็นอยู่ดอก
ก้อนที่สอง บ่จะเฮ็ดบ่เป็นท่าเบิ่งท่ากินเอ้า
หากินอย่างเดียวนะ
มันเปื้อนมันเปื้อนมันมันมือบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เฮ็ดพือออกแล้วก็เอาใจมันใส่แล้วก็ปาดปาด่ปาดปาด
นี สาวน้อยเฮ็ดห่อเป็นอยู่เด้อจ้านี่อันนี้เป็นห่อที่สองก็เฮ็ดเป็นอยู่จ้าได้อยู่คอนใจขาวกันเนาะพี่น้อง
หนึ่งนี่หนึ่งแล้ว
เฮาใส่น้ำมันหมูทา
แล้วอีกสอง
ใบตองแบบนี้เด้อพี่น้องทางกลางเวลาเฮาขนมลงมันก็
อืมนอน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 
จะบ่ติดเนาะ ถิ่มลงจั่งซี้
เอาโคกใส่ได้เหมือนนา
เราก็พับจั่งซี้เนาะพี่น้อง พับคนละส่วนมันใส่จั่งซี้ นี่ นี่เด้ ง่ายง่าย
รับล่ะ
ก้อนที่สามก็ได้อยู่ พี่นะเฮ็ดอยู่พี่ จะไปจับอิหยังจ่อมัน ถาดำจะเป็นบ้าเอาถาดำ
พูด
ถาดำปก
พูด โพดใหญ่โพดไปจ้ะ
พอดีได้ เอาลงอีกก็ได้ เน้นใจหลายๆจั่งแซ่บ
เออตัวนี้มันน้อยๆนี่ไงล่ะ
ไปตอนมันใหญ่เราก็จีกออกจั่งซี้เนาะทุกคน นี่
Proportion of
ถิ่มลงจั่งซี้ นี่เราก็สิพับตัวนี้ลงเนาะพี่น้อง
อร่อยมากซ้อนซ้อนกันด่ะ
แล้วก็พับ
แล้วก็สาม
เบื้องส้นนี่คนละเบื้องลงจั่งซี้
ถ้ามันไม่ตรงเลยเด้อ
นี่ทุกคน
บ่ต้องพอติด
ทาข้อยทาอยู่ นี่ก้อนที่สี่จ้า ข้อยเฮ็ดงามเด้อเด้อ นี่ข้อยเฮ็ดเป็นของข้อยได้นี่ นี่ เนาะพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ ทำอิฐว่าสิเอาตาเขียดหั้นแหละเฮ็ด แต่ว่ามันอันนั้น จะคือบ่เอาตาเขียดอะ เพราะมันห่อยากว่ะ นี่ มันก็บ่ได้ยากเนาะพี่น้องห่อง่ายง่าย
เฮ็ดแบบนี้นี่นี่นี่แม่สิมาหู
ขอแต่ว่ามันเป็นทรงเป็นเหลี่ยมซี้ก็พอ บ่เน้นงามแต่ว่าเน้นให้มันอยู่เนาะ
นี่แล้วก็เอาโค้กใส่แล้วก็แล้วก็เฮ็ดแบบนี้
โดนโดนเฮ็ดขนมกินเทื่อเนาะพี่น้อง มื้อหน้าเฮ็ดอันนั้นซะ เฮ็ดน้ำหวาน ใจมะพร้าว มะพร้าวจักหน่วยเอาปะ
หน่วยหนึ่ง
มะพร้าวหน่วยหนึ่งโอ๊ย
หน่วยครึ่ง
แตกซ้ำใบตอง
ไปตอนมงะมากระเตะเลย
ใบตองเราบ่ได้ตากแดดเนาะ มันก็ประมาณนี้แหละ นี่ เห็นบ่มันอยากแตกนะ
แล้วหนักกินบ่นี่อ่ะ
ได้อยู่ดอก น้ำมาเป่า
ฮะ
น้ำคอย
น้ำมาเป่า
น้ำกินบ่อ่ะ
กิน
ผู้หนึ่งเป็นคนแปะ โอ้ คนปั้นเนาะ ผู้หนึ่งเป็นคนเฮ็ด จะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอน
หลับแล้ว
ตอนมันสิสุกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราขออนุญาตห่อก่อน นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่สาวหน่อยห่อก็เป็นอยู่เนาะทุกคนเนาะ ดิก็สวยอยู่ไดเดี๋ยวเราสิขออนุญาตห่อก่อนเด้อบัดนี้บัดเราห่อแล้วแล้วเราสิเอาไปนึ่งถ้าเบิ่งตอนมันสุกนะพี่น้องก็สิประมาณนี้นี่พี่น้องหลังจากเรานึ่งไปประมาณสิบหรือว่ายี่สิบนาทีเนาะสิบห้ายี่สิบนี่แหละ
นี่สุกเลย
ไปสุกเดี๋ยวพี่น้อง
รุดออกจากใบตอง
อันนี้ของขี้มันก็เปื้อนเปลือกสุกแล้วจ้าเดี๋ยวเราสิมาลองชิมเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บส่ำใดนี่ตัวนี้อู้ขนมมุกข้าวสนอยสนอยฝีมือ
ขนมเหนียบ
ขนมมุกกับขนมแหนบกันเดียวกันแหละอันเดียวกันบ่ขนมแหนบเนาะเขาเอิ้นเนาะไปไปซีมเบิ่งบัดนี้สะดามามาซีมเบิ่ง
อยากบ่ทานบ่ฮอก่อน
เรามาซีมดูกันค่ะ
แต่มันรูด
มันหอนยังหอนอยู่เลยเห็นบ่เวลาเราอันนั้นเวลามันสุกมันสิบ่ติดใบตองแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าเราน้ำมันเราทาให้มันเย็นก่อน อยากเอาตัวน้อยๆนะข้อยบ่อยากกินตัวใหญ่
กินได้เนาะ
แต่โค
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่พี่เนาะพี่นี่ติกินให้
กินอย่างเดียวบ่สบายดีเนาะ
อืม
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ฝีมือกระเป๋าเนาะทุกคนอืมอืมแซ่บดำ
แซ่บว่ะ
เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนมันร้อนอยู่
อืม
เอาเปิดโลก
ถือว่าผ่านเนาะทุกคนถือว่าขนมมกเราบ่ร่วงเนาะถือว่าผ่านถือว่าแซ่บนี่แป้งแบบนุ่มพอดีเด้ออืม
ฝีมือ
ใจก็แซ่บเนาะ
เฮ็ดเองแซ่บเองนะจ้า
บ่เราสิใส่เกลือนำนะพี่น้องออกเค็มๆหน่อยหนึ่งนัวๆหั้นนะมันไม่น่าใจมันเนาะ
ใส่เกลือจ้ะ
ใส่นี่มันออกเค็มๆอืมแป้งนุ่มมากร้อนบ่เป่าดิ
อืมอร่อยมากทุกคน
จับอีบ่ดีๆ
แซ่บ
เพิ่นฮ้อนมันลวกปากอืม
อืม
ไปคลิปนี้เราก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อไว้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ซะหน่อยเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายดำ
บ๊ายบาย
สบายดีแล้วก็ ขอบใจเด้อที่รับชมคลิปนี้จนจบเนาะสบายดีบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาเฮ็ดขนมตัวใหม่ให้เบิ่งเนาะคลิปนี้เราเฮ็ดขนมมกเอ้อขนมแหนบไปบ๊ายบาย